สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 24 มกราคม 2565 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์สาขา 2 นะครับ ทางนี้ก็จะเป็น ก่อนเข้าอำเภอวังสามหมอนะครับเส้นถนนเส้นศรีธาตุวังสามหมอนะครับ เจอโค้งอันตรายนะครับ แล้วก็ ผ่านมานะครับ ทางนี้จะเข้าตัวอำเภอวังสามหมอนะครับ ห่าง 3 กิโลเมตรนะครับ เจอโค้งอันตรายปุ๊บก็ถึงร้านเราเลยนะครับ วันนี้ก็แนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับ วันนี้ก็จะมี คันนี้เป็นยันมา EF 352T นะครับ คันนี้มีเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ คันนี้ยางหน้านี่เปลี่ยนกระทะมาแล้วนะครับ ปกติรุ่นนี้จะเป็นขอบ 14 นะตัวนี้ขอบ 16 เท่ากับพวก EX LX นะครับ คันนี้ 185,000 บาท เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ 185,000 บาท สวยๆเดิมๆนะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวพา ไปไถให้ดูนะครับ คันนี้เป็นคูปต้า L4018 ปี 61 นะครับ เช็คพร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นนะครับยางเปลี่ยนแล้วนะครับ 390,000 บาทนะครับ คันนี้ L4508 คันนี้ก็เช็คพร้อมใช้ 255,000 บาทนะครับ ยังไม่ได้เช็ค ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ 225 นะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรก คันนี้ L3408DI คันนี้เช็คพร้อมใช้เปลี่ยน ถ่ายของเหลวเก็บสีให้เรียบร้อยเปลี่ยนหลังคาใหม่นะครับ 205,000 บาทนะครับ คันนี้ L3608 ยังไม่ค่อยพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวเช็คสักหน่อยก่อนนะครับ คันนี้เป็นยันมา EF 352T EX นะครับ ตัวนี้ เช็คพร้อมใช้อยู่ที่ 205,000 บาทต่อได้นิดนึงนะครับ คันนี้คูปต้า 28 แรงหน้าหลังนะครับ เช็คพร้อมใช้ 195,000 บาท แถมยางหน้าคู่หนึ่งนะครับ คันนี้ เดิมๆ เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีพร้อมโรตารี่นะครับ เป็นรุ่นยันมา เพลาเดียว เครื่อง2สูบนะครับ เป็น รุ่น YM นะครับ110 1100 นะครับ เครื่อง 11 แรงนะครับ โรตารี่ เครื่องติดง่ายนะครับ ยางแตกข้างหนึ่งตามสภาพ 39,000 คันนี้เป็นอีสกิ TS 2205 นะครับ ตัวนี้ เพลาเดียวเหมือนกัน เครื่อง2สูบนะครับ เครื่องติดขับได้นะครับ เครื่องดีอยู่ มากับผาน2ใบนะครับ ราคา 55,000 นะครับ คันนี้เป็นคูบต้ารถเกี่ยวนะครับ DC 70G ปี 57 นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทุกระบบนะครับ ราคาอยู่ที่ 375,000 บาท คันนี้ติดจองแล้วนะครับกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่โทรมาสอบถาม คันนี้ผมขายตามสภาพนะครับแฟนผมพูด ให้ฟังแล้วนะครับว่าเครื่องมันจะเป็นเครื่อง ET 11 ET 115นะครับ11แรงครึ่งตัวนี้เกียร์ไม่ค่อยดีนะครับเกียร์เข้าได้แต่ว่ามีเสียงดังมีอะไรบ้างนะครับระบบไฮดรอลิกหลัง ใช้งานได้ปกติขาย 19,000 ไม่รวมจัดส่ง กราบขอบพระคุณ FC ที่โทรมาสอบถามนะครับคันนี้ติดจองไป จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอหนองกี่กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ สนใจรถนะครับคันนี้เป็น คูโบต้า L4508DI นะครับเช็คสภาพ พร้อมใช้นะครับตัวนี้ เปลี่ยนผ่านให้ใหม่นะครับตัวนี้ เก็บสภาพพร้อมใช้เดี๋ยวรีวิวให้ลูกค้าดูอีกทีนะครับตัวนี้เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับ เอาเปลี่ยนแล้วนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรถเก็บสภาพจากทางร้านนะครับคันนี้ สวยแจ่มเก็บแล้วก็ คุณภาพ รับประกันจากว.เจริญแทรกเตอร์นะครับ ก็มีคันนี้ลูกค้าสั่งจองนะครับ 2-3 คันนะครับM5000 ยังไม่มีคนสั่งจองนะครับ ก็มี36แล้วก็34แล้วก็36คันนี้คันหนึ่งคันนี้ไป โคราชนะครับ แล้วก็มีที่เหลืออยู่ก็มีแมคโครนะครับ KS 91 KX 91-3 นะครับรถ3ตัน อันนี้ราคา 325,000 บาทตามสภาพนะครับ ก็จะมีคันนี้ เป็น OC7 ไอ ตัวนี้ที่แรกผมก็เรียกผิดนะครับว่าเสือดาวดูไปดูมาเป็นไฮยีน่า <laughs> แต่คันนี้ลูกค้ามา สั่งจองปรับสภาพเดี๋ยวไว้ผมปรับสภาพแล้วผมเอามาให้ดูนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ ถ้า FC ติดตามนะครับคันนี้ เช็คพร้อมใช้สวยๆเลยคันนี้ติดจองแล้วนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้ใจในทีมงานว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ สนใจรถ สภาพเดิมๆหรือปรับสภาพนี้ทางเราปรับให้นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีไม่เยอะ <laughs> เงินมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าราคาย่อมเยานะครับโรตารี่เมตร85นะครับ หนึ่งมือ ไม่ใช่ <laughs> 51,000 บาทนะครับของโชคชัย CAM งานคุณภาพ จากโชคชัยนะครับ โรตารี่ตัวนี้ของสยามสโตล่า 46,000 วันนี้รับไปเลยนะครับ รับเองพร้อมยอยปั่นนะครับ เมตร 65 ราคา 45,000 นะครับ ผานขุดมันก็เริ่มต้นที่ตัวเล็กนะครับ อยู่ที่ 9,500 ของ KLF นะครับ ผานพวนใบ 22 ราคาเริ่มต้นที่ 26,500 นะครับ ต่อรองหน้างานได้อีกนิดนึงนะครับ ตัวตัดหญ้านี่ราคาเมตร 20ที่ 23,000 นะครับ เมตร 30ที่ 26,000 นะครับ สนใจอุปกรณ์ชิ้นไหนก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ผานยกล่องเริ่มต้นที่ 15,500 นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ 0850876581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ สนใจดูรถทดลองมารถทดลองขับได้เรามีสนามทดลองขับให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ